การทำงานในด้านจิตอาสาของพวกเรานั้นเป็นแรงจูงใจและเป็นตัวอย่างที่ดีต่อเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่อยู่ในชุมชน การที่เราเห็นรอยยิ้มจากการทำความดี ทำให้พวกเรามีความสุขและเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดพลังที่จะทำความดีต่อไป พวกเราถูกปลูกฝังมาตั้งแต่ระดับปฐมวัย ที่มีคุณครูเป็นทั้งพ่อแม่ที่คอยแนะนำ อบรมสั่งสอนพวกเราตลอดมา ให้พวกเราเป็นคนดีของสังคม พวกเราเป็นเด็กชนบทที่เติบโตมาท่ามกลางครอบครัวที่มีใจรักชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ รักศิลปวัฒนธรรมในท้องถิ่น จึงทำให้ชุมชนของเราเต็มไปด้วยความสุข จากการเสียสละ จากจิตอาสาของคนรุ่นต่อรุ่น จากจุดนี้เป็นจุดเริ่มต้น ที่พวกเราร่วมกันทำความดี จิตอาสาเริ่มจากโรงเรียนเพื่อนำไปสู่กิจกรรมที่ดีสู่สังคม และประเทศชาติในอนาคตต่อไป